พี่เวลพี่เวล
ฮะ
ชาร์จรถ ev อ่ะแบบไหนเร็วสุดอ่ะพี่
นี่อันนี้เลย ถ้าจะชาร์จเร็วสุดต้องนี่เลย เครื่องชาร์จ ดี ซี ซึ่งเป็นการชาร์จสู่แบตเตอรี่โดยตรง จะใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง ชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านี้ก็เพียงพอในการต่อระยะแล้ว ส่วนถ้าไม่รีบมากนี่ต้องเป็นเครื่องชาร์จ เอ ซี มีตั้งแต่ขนาด เจ็ด ถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ซึ่งตัวนี้ต้องใช้เวลาชาร์จอย่างน้อยๆหนึ่งชั่วโมง เหมาะกับตามห้างสรรพสินค้า คอนโด คาเฟ่ สถานที่ที่เราต้องอยู่อย่างน้อยๆหนึ่งชั่วโมง ซึ่งอันนี้ก็เหมาะกับการชาร์จตามบ้านด้วยเช่นกัน ถ้าอย่างซวยจริงๆ หาสถานีชาร์จไม่ได้เลยก็ให้ใช้ตัวนี้นะครับ Emergency Charging Plug นะครับ เสียบชาร์จแบบปลั๊กไฟบ้าน แต่ข้อเสียนะครับ ตัวนี้นะใช้เวลาชาร์จนานกว่าชาร์จตามบ้านถึง สอง เท่า คือต้องอย่างน้อยๆ สิบ ชั่วโมงขึ้นไป เอาพอแก้ขัดใช้งานได้พอ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้และมองหาโอกาสเกี่ยวกับสถานีชาร์จ แนะนำคอร์สพื้นฐานเครื่องชาร์จและโอกาสทำเงิน ซึ่งจะทำให้คุณเห็นภาพและเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจการให้บริการการชาร์จไฟมากขึ้น สนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้